สวัสดีครับพบกับอาจารย์พัฒน์นะครับ ก็วันนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกลุ่มสินเชื่อกันนะครับ ก็จริงๆจะเป็นตัวชี้วัดการบริโภคแหละนะครับ ว่าจะโตหรือว่าไม่โตยังไงนะครับ ก็สำหรับเซ็ตนะครับ ก็คือแกว่งตัวขาลง เพราะว่า หุ้นใหญ่นะครับ ไม่ค่อยจะสู้ดีกันนักนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะไป ปี๊ดๆนะครับ จี๊ดจ๊าดกันหุ้นเล็กนะครับ โอเค ก็จะมี กันสองตัวนะ วันนี้ก็คือเป็น เค ที ซี นะครับ เค ที ซี ก็ เค ที ซี งบออกกำไรโตไม่วิ่ง AEON AEON งบออกนะครับ กำไรโตแล้ววิ่ง <laughs> นี่มันมีอะไรนะฮะ เดี๋ยวเรามาส่องกันดีกว่านะครับ ว่ามัน งบมันต่างกันยังไงนะฮะ โอเค ก็ขอบคุณนะครับของ เอส ซี บี นะฮะ นะครับ ก็ต้องเรียกว่า มาดูงบกันก่อนนะครับ ตึกตึกตึกงบแบบรายไตรมาสนะนะ รายได้นะครับ รายได้ก็ยัง สามพัน รายจ่าย สามร้อย รายได้ดอกเบี้ยสุทธิ สองพันหกร้อย ก็ถือว่ามีการเติบโตนะครับ ยอดเยี่ยมเลย รายได้ไม่ใช่ดอกเบี้ยนะครับ อยู่ที่ประมาณ สามพัน อู้เจ๋งเลยนะฮะ อ่า แล้วก็เอาไปจ่าย รายจ่ายไม่ใช่ดอกเบี้ยนะครับ สองพันสองร้อย เน็ตแล้วก็เหลือกำไรอยู่ สามพันห้าร้อย นะครับ สามพันห้าร้อย ไปหักตั้งสำรองนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย ก็เหลือกำไรยังไม่ได้หักภาษี สองพัน หักภาษีนะครับ เหลือ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ก็ถือว่ากำไรโตนะครับ แล้วก็ ตั้งสำรองค่อนข้าง conservative นะครับ มีความ ยอดเยี่ยม สินเชื่อนะฮะ ก็ยังมีการเติบโตนะฮะ ถือว่าปล่อยสินเชื่อได้ เก่งมากนะ ไตรมาสเดียว loan growth ไป สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ เทียบกับ ก่อนหน้านะครับ แล้วก็ ปล่อยเนี่ยได้ดอกเบี้ยเฉลี่ย สิบสอง นะครับ ต้นทุนอยู่ สองจุดสี่ ขนาดขึ้นดอกเบี้ยนะ ก็ ไม่ค่อยได้กระทบอะไรกันมากมายนะ เอาสองอันมาลบกันก็คือ เหลือ เก้า นะครับ Net Interest Margin นะครับ ก็คือค่า นิม อันนี้เอา ดอกเบี้ยรับลบจ่ายตั้ง แล้วก็หารด้วยเงินให้สินเชื่อก้อนนี้นะครับ นิมอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ใกล้เคียงเดิมถือว่าใช้ได้ ค่าใช้จ่ายประมาณ สามสิบหก เปอร์นะ เอ็น พี แอล ก็ เริ่มลดลงแล้วนะครับ อ่า ส่วนหนึ่งก็คือมาจากการ เร่งระบายลูกหนี้นั่นแหละนะครับ การตั้งสำรองนะฮะ สี่ร้อย กว่า คือ หนี้เจ๊งนะครับ ร้อยหนึ่งนะครับ เราตั้งไปเลย สี่ร้อยห้าสิบ ถือว่าค่อนข้าง conservative มีความ ยอดเยี่ยมนะ เอ็น พี แอล ปัญหา เอ็น พี แอล ก็ เริ่มลดลง เพราะนั้นถ้า งบออกมานะฮะ เป็นแบบนี้ก็ถือว่าไม่แย่นะฮะ แล้วก็ เอ็น พี โอ เอ็น พี แอล อะไรก็ จบไปแล้ว มาดู อนาคตกันบ้างนะครับ ก็ตั้งเป้านะ ยังโต สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ เฮ้ย อันนี้เป็นของ เค ที ซี นะ เค ที ซี ถือว่า งบออกมาสวยเลยนะครับ งบออกมาสวยเลยนะครับ แล้วก็ ตัว เอ็น พี แอล ก็เริ่มลดลงแล้วนะฮะ พอร์ตสินเชื่อนะฮะ โตขึ้นเรื่อยๆนะ คุณภาพสินทรัพย์ก็ ใช้ได้นะฮะ ก็ถือว่า ค่อนข้างยอดเยี่ยม เมื่อกี้หม้อแปลงระเบิดนะฮะ ก็จะ drop ๆไปหน่อยนะฮะ อ่า แล้วก็จะมี ในเรื่องของสินเชื่อตัวใหม่ด้วยนะครับ ก็คือ เค ที ซี พี่เบิ้มนะครับ ก็ ปีนี้ปล่อยไปแล้วพันเดียวนะครับ ปี หกหก เนี่ยนะครับ ก็จะ ตั้งเป้าไว้เลยนะครับ เก้าพัน ล้านต้องมา Underperform นะครับ อ่า อาจจะวิ่งไม่ค่อยดีนะครับ เพราะว่า valuation แพง ถ้าไปดู Price per book ก็ แพงอยู่นะนะครับ โอเค แต่กำไรนะนะครับ ก็โตขึ้นเรื่อยๆนะครับ อืม ถือว่า มีความ ยอดเยี่ยมนะ นะครับ แล้วก็ พี อี ก็ไม่ได้แพงมากนะครับ แต่นี้ไปเป็น เอ่อ กำไรก่อน ก่อนการตั้ง ตั้งสำรองนะ อยู่ที่แบบ แปด เท่าเท่านั้นเองนะฮะ มาดู AEON ฮะ AEON นี่เป็น พี อี เขาต่ำกว่านะครับ แล้วก็มี growth มีอะไรก็ไม่ได้ ไม่ได้ต่างกันมากนะครับ หรือเปล่า มาดูงบกันดีกว่า ว่าเป็นอะไรยังไงกันบ้าง อ่า คิว สี่ ของชาวบ้านนะครับ คือ คิว สอง ของเขา เอ้ย คือ คิว สาม ของเขานะฮะ <laughs> อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งตกใจนะครับ รอบบัญชีเขาไม่เหมือนชาวบ้านนะครับ อ่า ก็คือจะ ช้ากว่าเขาสเต็ปหนึ่งนะครับ ก็รายได้นะ ก็ยังมีการเติบโตแต่โตไม่เยอะนะครับ เนี่ย สี่พันหกร้อย สี่พันเจ็ดร้อย เนาะ รายได้ไม่ใช่ดอกเบี้ยก็ อู้ ถือว่าสูงอยู่นะครับ ค่าใช้จ่ายไม่ใช่ดอกเบี้ย สองพัน หักลบกันปึ้งนะครับ เหลืออยู่ สามพันสามร้อย โตไหม อ่า ถือว่าโตนะครับ อ่า แล้วก็หักภาษี สองแปดหก นะครับ ทีนี้ ตืด กำไรปกติเนี่ย เติบโตนะฮะ มาดู การตั้งสำรองนะฮะ ปีนี้ก็ถือว่าตั้งกันแบบ โหดมากนะ ปกติตั้ง พันกว่าล้านนะ ของ AEON ก็คือตั้งเกือบ สองพัน ตลอดเลยนะฮะ กำไรก็ เลยอาจจะดูโตช้าไปนิดหนึ่งนะ เพราะว่าการตั้งสำรองที่ ค่อนข้างเยอะ แต่ถ้าเกิดเอาตรงนี้ออกนะครับ ก็คือกำไรเนี่ยโตกันใช้ได้นะ สินเชื่อ เริ่มเข้าไปใกล้ๆเคียงกับ เค ที ซี แล้วนะ ถือว่าใช้ได้ Loan Growth นะฮะ อาจจะ Growth ได้ ไม่เท่า เค ที ซี นะครับ ปล่อยกู้ได้ ยี่สิบ นะฮะ เอาไปต้นทุนมา สองจุดเจ็ด ลบกันได้ สิบเจ็ดจุดห้า แต่ว่าถ้าเกิดเอาดอกเบี้ยรับลบดอกเบี้ยจ่ายหารลูกหนี้เนี่ย ค่านิมเนี่ย อยู่ที่ สิบแปด ก็ไม่ต่างกันมากนะ อาร์ โอ เอ อาร์ โอ อี ค่อนข้างสูง เอ็น พี แอล เป็นยังไงนะ เอ็น พี แอล AEON เนี่ยเก่งมากเลยนะครับ ก็คือ เอ็น พี แอล ยังไม่ค่อยอยู่ประมาณนี้ทุกปีนะครับ ช่วงโควิดก็เท่านี้ เท่านี้ก็ใช้ได้นะฮะ ถือว่าแบบมีการบริหารจัดการที่ยอดเยี่ยมนะฮะ แล้วก็ปีนี้จะตั้งตั้งสำรองเยอะหน่อยนะครับ เพราะว่า เอ่อ AEON ก็น่าจะ write off นะครับ ลูกหนี้ไปค่อนข้างเยอะ และการตั้งสำรองเนาะนะครับ ก็ตั้งไปประมาณ สอง เท่านะครับ สอง เท่าของ เอ่อ เงินให้สินเชื่อนะครับ จริงๆถ้าพูดถึงการเติบโตเนี่ย เค ที ซี ช่วงนี้ก็คือจะโตกว่านะครับ AEON ก็คืองบออกแนวนิ่งๆนะครับ โตช้าๆ แต่ว่าที่มันวิ่งแรงเนี่ย ส่วนหนึ่งผมว่า พี อี เขาถูกกว่านะครับ ถ้าซื้อราคาประมาณนี้นะครับ พี อี อีก สองถึงสาม ปีเนี่ยเหลือแค่ เก้า เท่าเท่านั้นเองนะมาดูส่วน เค ที ซี เนี่ย พี อี จาก ยี่สิบ นะครับ ก็ลงมาเหลือ สิบหก นะครับ อันนี้คือที่เห็นเนาะว่าแบบ เอ๊ะ อะไรทำให้ความต่างนะครับ ก็คือ อ่า เค ที ซี โตเยอะกว่า แต่ พี อี ก็จะแพง ความแพงก็จะถูกกดดันให้หุ้นมันวิ่งช้า ในขณะที่ AEON โตไม่เยอะมากนะครับ แต่ว่า พี อี มันต่ำนะ อาจจะมีคนซื้อมาเพราะว่าหวังปันผลนะฮะ อย่างตัว AEON เนี่ย ปันผลก็เฉลี่ยก็ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ แล้วนะฮะ อ่ะ ก็จะสูงกว่า เค ที ซี เนาะ แล้วก่อนมันวิ่งเนี่ยก็คือปันผลเยอะกว่านี้อีกนะฮะ เพราะนั้นโดยรวมแล้วก็คือเป็นกลุ่มสินเชื่อที่โตได้โตใช้ได้นะครับ แล้วก็ปัญหา เอ็น พี แอล เริ่มจบแล้ว ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูงบปีนะนะครับว่าอย่าง เอ็ม ที ซี สวัสด์นะครับ ติดล้อเนี่ย ตัวอื่นๆเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ถ้าเกิดมันออกมาแล้ว เอ็น พี แอล เริ่มลดลงนะครับ สินเชื่อมีการเติบโตนะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นจุด bottom ของกลุ่มนี้เลยนะครับ วันนี้ก็ประมาณนี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ